งานวันนี้ไม่มีกุ้งบ่
มาแล้วยังไม่ได้
อ๋อมาแล้วมาแล้ว
ข้างหนึ่งสิตัวอย่าง
ฮะ
มาทางนี้มือมาทางนี้ หนึ่งสอง
อันนี้มะม่วงของไทยนะไม่ใช่ของเขมร แก้วขมิ้นบ่ อ๋อปลูกในไทยนะ ปลูกในไทยนะ สวัสดีกันนะกมรทอดอันนี้ กมรทอดติด นั่นละ10 บาทเยอะแยะ นี่20 บาท
อันนี้18 บาท
18 บาทด้วย
3 ถุง 50
นี่ ทางนี้ทาง3 ถุง 50 บาท มาดูเดี๋ยวกลับมาค่อยมาเอา ผักสดๆพี่เอ็นไปไหนพี่เอ็น
หานางล้อ
โอ้กมร อันนำแคนมอเทียบกัน อีโซเซกิโรบาเนาะ คือตัวอยู่มาเป็นนั้น น้ำบอบางตัวอยู่โมมาบางนี่นะ โอ้ดูมะเขือเทศ แจ่มโป๊ะเลย คือมาช่วงเช้าก็จะเห็นได้เขา พี่น้องเราก็จะอาหารเช้ากันนี่กำลังกินข้าวกันอยู่นี่ อาหารเช้ากัน สเลนนาสเลนใหญ่หน้าเลยเนาะ
เจ คุณเล่นเท่าเดิมมาแหละ เอากิโล ซื้อมา50 บาท
มีแบบทอดเรียบร้อยแล้วครับนี่ โอ้ปลามีทั้งแบบเล่ให้เรียบร้อยเลยไอ้ส้มผัก
5 บาท 5 บาท 20จ้าไปล้างแล้วจ้ะ
ทำหนังจวงยืน
อะไรจ้าต้องหวานนะจ้า
ไม่รู้นะพี่ต้องชิมก่อน
ต้องหวาน มาชิมมา
ชิมได้ด้วยบ่ โอ้เจียวสิเนาะแล้วถามว่าหวานไหมใครจะไปรู้เนาะต้องชิมก่อน
หวานสิจ้า
ขอบคุณครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาบอกนะ
บอกเดี๋ยวนี้ไม่ได้หรอจ้า
ฮะ ไปชิมก่อน ร้าน ผลไม้ ชิมก่อน เดินจะนับบันเดอร์ปันกระใบบัตรเลย นะฮะมาชิมให้แล้วคุณผู้ชมอยู่ตรงกลางกลางตลาดนะ กลางตลาด หวาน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  อยู่ตรงนี้ตรงนี้ ให้ดูแม่ค้าหน่อย ตรงนี้นี่เจอดูหน้าแม่ค้าไว้แล้วมาอุดหนุนตรงนี้นี่ ฝากด้วยครับของเยอะเลย หวาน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 
นะคะ
ฝากด้วยฝากด้วยฝากด้วย โอ้ มะนาวบ้าน สี่ลูก10โอ้ คือเสื้อยังไม่นานเอาเตะเหมือนตัวหน้าติด นี่จุดกำลังทอดนมชูบางปุ๋ย นี่ฮีเนี่ยโมหอย บานนมหนึ่งเล็ดทบประจันเล็ด จมจริงจังเลยเต็ดบอก กิโยสเลยตัวเบื่อไม่ก็บานทมเหรอ ถ้าไม่กิโยตัวเบื่อบานทมเลย <laughs> โยกรบกุเตี้ยเด้ง มือหนูจะนับ อาทมนี่ประมาณ50 มือหนูผมจะนับจะน้อยนะบ่าวโปนบาทมือโยตัว โยกรบชนางเด้งเบื่อหนู จะนับ มือของผมโอนเยอะ น้องหนุ่มเมืองสุรินทร์นำเสนอท่านครับ ขอบคุณที่ติดตามและก็เป็นกำลังใจฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับโชคดีท่านฮะสวัสดีครับ